สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ครับ
ค่ะ รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเทปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับระหว่างวันที่4ถึงวันที่10ตุลาคม2563นะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยเรียกว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงนะเรียกว่าที่ผมเคยทายไปแล้วบอกว่าเดือนตุลาจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในสัปดาห์นี้แหละ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
หลายหลายเรื่องเลยนะ
เพราะตอน10กันยาพระราหูย้ายอาจจะแค่ช่วงที่ขยับ
แล้วพอสัปดาห์นี้มันเป็นช่วงพร้อมแล้วมันเป็นช่วงพร้อม
ใช่ไหมคะ เปลี่ยน 100%
เปลี่ยน 100% และเดือนตุลานี้ จะเปลี่ยนเยอะแยะไปหมดนะหลายเรื่องเลยเทียบดวงเมืองกับดวงเราก็จะเปลี่ยนแปลงมันจะวุ่นวายมันจะมีบางอย่างหลายเรื่องทีเดียว
ครับ
อย่างนี้ถือว่าไปในทางที่ดีไหมคะอาจารย์
เนื่องจากว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เหรอคะแล้วแต่บางลัคนาราศี
ก็คืออย่างที่บอกไงว่าถ้าดาวในชะตากำเนิดของเราแข็งแกร่งอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก
อืม
ค่ะ
มันก็จะรอดพ้น
ค่ะ
และใครมีศีลมีธรรมก็จะสบายขึ้น แต่ถ้าใคร
อืม
ดาวในชะตากำเนิดไม่ค่อยแข็งแกร่ง พอดวงเมืองมีปัญหามันก็จะเป็นไปด้วยนะเพราะว่า ดาวพระอังคารเนี่ยครับจะมีการย้ายราศี
อือฮึ
นะในตำราโหราศาสตร์ต่างๆนะครับ เวลาดาวพระอังคารเนี่ยย้ายไปในตำแหน่งวินาศ นะเพราะดวงเมืองคือลัคนาสถิตเมษนะครับ
ค่ะ
ดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวของดวงเมืองย้ายไปในตำแหน่งวินาศ
ครับ
เนี่ยแหละมันจะเริ่มนะจะเริ่มมีปัญหา
ก็ฟังชื่อก็น่าจะรู้นะคะวินาศก็คือมันก็ไม่ค่อยดีอะนะคะ
แล้วพอประมาณกลางเดือนอ่ะมีดาวพระอาทิตย์
อืม
ย้ายราศีอีก ไปเล็งกับดาวมฤตยูเดิมในตำแหน่งของดวงเมือง
ค่ะ
อือฮึ
มันจะเกิดการท้าทาย วุ่นวาย
ครับ
หนักหน่วงอันนี้พูดเอาไว้สั้นๆฉะนั้นในเดือนตุลาเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลากหลายรูปแบบนะครับวุ่นวายนะก็เคยบอกไปแล้วว่าพระอาทิตย์หมายถึง
อือฮึ
ยศศักดิ์อัครฐานเปรียบเสมือนชนชั้นปกครอง
ค่ะ
เห็นไหมครับพระอังคาร ก็เรียกว่า กล้าแข็งขยันให้ทายอังคารอังคารก็เปรียบเสมือน
นักเรียกว่านักรบได้ไหม
นักรบเหมือนทหาร
เป็นข้าราชการ
ข้าราชการทหารอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเช่นนี้นะ หรือพระเสาร์ที่เดินหน้ากับโทษทุกข์ให้ทายเสาร์อะไรเงี้ยแต่อันนี้ผมจะดูไว้3ตำแหน่งก็คือมี ดาวพระอังคารที่ถอยหลังย้ายราศีไปนะครับไปอยู่ในตำแหน่งวินาศแล้วมีดาวพระอาทิตย์เข้ามาเล็งกับดาวมฤตยูนะในตำแหน่งของดวงเมืองตรงนี้แหละมันก็จะเกิดความวุ่นวายหน่อยนะแต่ในสัปดาห์นี้ก็คือดาวพระอังคารย้ายวันที่9ตุลาและดาวพระพุธย้ายวันที่
ครับ ครับ
10นะดาวพระพุธก็จะ ย้ายกลับไปสู่ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดด้วยนะมันก็จะมีทั้งดีสลับไปนะคราวนี้เริ่มต้นเลย คนเกิดวันจันทร์
อือฮึ
ลัคนาสถิตกรกฎนะหรือนะผสมหรือจันทร์กุมลักษ์นี่อาจารย์ก็จันทร์กุมลักษ์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้ให้ระมัดระวังการปะทะ
ยังไงครับปะทะ
คือมันจะพร้อมปะทะทุกรูปแบบ
ปะทะคารมอย่างเงี้ยเหรอ
ทุกรูปแบบเลย ทั้งปะทะด้วยคารมปะทะด้วยกำลัง
อย่างนี้ต้องลูกอย่างนี้ต้องเงียบๆไว้นะ
ปะทะด้วย ฉะนั้น
เออ
ชาวลัคนาสถิตกรกฎหรือคนที่เกิดวันจันทร์จันทร์กุมลักษ์ทั้งหลายนะ
ค่ะ
ถูกยั่วยุอะไรพูดจาเชื่อเฉือนอะไรพูดอะไรก็พยายามนับ1 ถึง 1000เอาไว้
นิ่งไว้นิ่งไว้
สงบสงบสงบเสงี่ยมเอาไว้สงบเสงี่ยมนับเรื่อยๆแล้วก็เมื่อดู รายการเราแล้วก็ตั้งสติ อย่าปะทะโอเคไหมเพราะปะทะแล้วมันจะเสียหาย
อา
หนึ่งอาทิตย์ทนได้ค่ะหนึ่งอาทิตย์นะคะทนไว้ก่อน
หนึ่งอาทิตย์อดทนเอาไว้สงบสงบสงบเอาไว้อย่างเดียว
แล้วพออาทิตย์หน้าค่อยมาดูว่าดีขึ้นหรือยังอืม
ครับ
อาทิตย์หน้าดีขึ้นนะอาทิตย์หน้าดีขึ้น
ดีขึ้นนะงั้นก็แค่หนึ่งอาทิตย์นะคะ
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นะสงบเอาไว้สงบเสงี่ยมเจียมตัวนี่อาจารย์ดูเองก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะมีประชุมอย่างนั้นอย่างนี้เราจะมี ตามทวงหนี้เราจะมีอะไรเราต้องไม่ปะทะ
อา
อืม
เราต้องสงบเอาไว้โอเคไหม คราวนี้ชาวลัคนาสถิตเมษ คนเกิดวันอังคาร ลัคนาสถิตพิจิกนะเนี่ยน้องแบงค์เนี่ยเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ที่เขาบอกเลยเนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนมันจะเป็นยังไงก็คืออันนี้บอกไว้เลยระวัง เรื่อง คนหมั่นไส้นินทาไม่พึงประสงค์ไม่พอใจ
ครับ
หาเรื่อง
อือฮึ
เนี่ยเขาจะหาเรื่อง
นินทาเหม็นขี้หน้า
นินทาหมั่นไส้กลั่นแกล้งและนะ ระวังเรื่องหึงหวง เนี่ยแบงค์ระวังให้ดีนะ
แบงค์ไม่มีอะไรจะหึงจะหวง
<laughs>
ครับ
ไอ้เรื่องที่มันหมั่นไส้ทะเลาะกันเนี่ยมันเกิดจากแบบหึงหวงเนี่ยไปดูให้ดีแล้วกันระวังนะโดยเฉพาะคนลัคนาสถิตเมษ
อืม ถ้าผู้หญิงด้วยกันก็จะหมั่นไส้กัน
นะ มันจะมีการแบบว่า
คนนี้แบบ
หึงหวง
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนิดหนึ่ง
เกินหน้าเกินตาอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว อย่าไปปะทะนะ
ครับ
ต้องนิ่งไว้ยิ้มไว้ใช่ไหม
เพราะว่าอาจจะเจ็บตัวได้
งั้นแสดงว่าช่วงที่เราดวงไม่ดีเราถือไพ่เหนือกว่าไม่ได้กันเราก็ต้องเป็นเงียบๆไว้ก่อน
ครับ
อันนั้นคือเมษนะส่วนแบงค์คือพิจิกจะเป็นอย่างนี้ งานจะวุ่น แล้วก็ จะมีคนมาแย่งกันรัก
โอ้โห ซ้ายก็แบงค์ขวาก็แบงค์
ขนาดนั้นเลย
แต่เมษนี่อาจจะถึงขั้นปะทะได้
อันนี้เป็นภาพรวมนะฮะ
แต่พิจิก นี่อาจจะแบบว่า โอ้ยคนนี้ก็แบงค์ ให้แบงค์แบบชื่นมื่นอ่ะ
อย่าง
อืม
แล้วแบงค์จะเลือกไม่ถูก
นี้ต้องดู อาจารย์ต้องดูดาวในพื้นดวงด้วยใช่ไหมคะอย่างของแบงค์
ใช่ครับ
อันนี้ดาวจรนะอันนี้ดาวจรอันนี้ดาวจร
ต้องดูดาวในดาวจรแต่บางคนคิดว่าทำไมตรงกับเรามาก 100% แต่อีกคนบอกทำไมไม่ถึงไม่ตรงอันนี้คือดาวจร
อันนี้ดาวจรอันนี้
ดาว
นะคะ
ดาวจร
จร
ค่ะ
นะอันนี้ประมาณนี้นะ วันพุธนะลัคนาสถิตเมถุนหรือกันนะ อันนี้นะสัปดาห์นี้เรียกว่าการรอคอยสิ้นสุดลงแล้ว นะดีมากนะถือว่าเป็นดวงดีมาก ปลายสัปดาห์นี้เขาเรียกว่าถ้าในวงการหุ้นเขาเรียกหุ้น5เด้ง
โอ้อย่างนี้ก็สามารถ
มันจะดีมากเลย
เสี่ยงโชคได้สิ
เตรียมเลยดีมากนะปลายสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นงาน
ค่ะ
ครับ
การเซ็นสัญญาการตกลงสัญญาใดๆการจ้างงานใหม่การทำอะไรการค้าเนี่ยมันจะเกิดสำเร็จลุล่วง
ครับ เรียกว่า
หลังวันที่9
เรียกว่าทุกๆด้านเลย
ทุกด้านดีดวงดีดวงดีนะ
อดทนอีกแป๊บเดียวนะคะ
เขาเรียกว่าหุ้น5เด้งเลยได้งาน5เด้งซ้อนแล้วซ้อนอีกอะไรอย่างนี้นะสนุกสนาน คนวันพฤหัส
ครับ
ลัคนาสถิตมีนหรือธนู
ค่ะ
นะมีนหรือธนูนะครับ เรียกว่า ดวงดีแบบมีคนอิจฉา พี่หน่อยนะ
ค่ะ
อย่าเปิดช่องโหว่ให้เขานินทาว่าร้าย เช่นสมมุตินะเช่นเนี่ยแต่งตัวเข้ามาอย่างนี้ชุดน่ารักโอเค
อืม
แต่ถ้าใส่กระโปรงสั้นมันจะทำให้แฟนรายการอาจจะบ่นว่าเฮ้ยทำไมพิธีกรหญิงไม่รู้จักกาลเทศะอะไรอย่างนี้
อืม
คืออย่าไปทำอะไรที่เปิดช่อง
อันนี้อีกนิดเดียวนี่คือแบบถึงคอ
ให้คน ให้คนเขาบ่นได้นะ
<laughs> อีกนิดเดียวนี่โผล่มาแต่หน้าแล้วนะคะของพี่หน่อย
ให้ ระมัดระวังคนอิจฉา
ค่ะ
นะทำอะไรก็ คือให้รอบคอบ
ค่ะ
นะใครอยากเดินหน้าให้เดินหน้าเต็มกำลังอย่ารีรออย่าชักช้าเพราะดวงเปิดแล้วให้ทำนะครับส่วนไอ้เรื่องอิจฉาเรื่องไอ้วุ่นวายที่ผมบอกเลยนะมันจะแยกสองอย่างนี้ ถ้าธนูเนี่ยจะออกแนวในเรื่องของอดีต
อืม
ข้อขัดแย้งในอดีต เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องบริวารถ้าธนูนะจะเป็นอย่างนี้ ส่วนมีนจะเป็นข้อขัดแย้งเรื่องหนี้เก่าในอดีต
อืมแยกกันนะคะ
แยกแบบนี้นะแยกแบบนี้นะ เนี่ยอันนี้ของพี่หน่อยนี่โอ้โหตรงเลยเนี่ย เนี่ย
ก็ไม่ดีสิอย่างนี้อาจารย์อาทิตย์เดียว
ฮะ มาให้ระวังเรื่องนี้ไงมันความอิจฉาความหมั่นไส้ความที่มันจะโต้แย้งมันจะเป็นประมาณอย่างนี้แต่เรื่องงานเรื่องดวงมันเดินหน้าแล้วก็ลุยเลยโอเคไหม คนวันศุกร์นะครับลัคนาสถิตพฤษภลัคนาสถิตพฤษภเอ้ยตุล <laughs> พฤษภกับพฤษภพฤษภกับตุล
อ่า
เรียกว่ามีความสุขสบายใจนะชีวิตนี้สบายใจชีวิตนี้สบายจังอย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วก็ คือ ได้ใช้เงิน ได้ปาร์ตี้ ได้มีความสุข
สบายสบาย
อือฮึ
เป็นช่วงเวลาเป็นอาทิตย์แห่งการจับจ่ายใช้สอยใช้จ่ายสบายใจ
ไม่ซีเรียส
ก็อย่าลืมให้ไปเลี้ยงดูบริวารพาบริวารปาร์ตี้พาเพื่อนปาร์ตี้สนทนาคุยกันอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยจะดีนะ เอ้าคนวันเสาร์ลัคนาสถิต มังกรนะ เอาเรื่องที่พูดมาหลายสัปดาห์คือเรื่องสุขภาพก่อนนะ เรื่องสุขภาพนะครับถ้าจะมีการรักษาในสัปดาห์นี้การตัดสินใจในสัปดาห์นี้ให้เลื่อนทั้งหมด ให้เลื่อนทั้งหมดนะ
ครับ
ไปเลื่อนสัปดาห์หน้าเชื่อผมแล้วมันจะดีมันจะไม่ซ้ำซ้อนไม่ผิดพลาดนะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีความกังวลใจเรื่องเนี่ยสุขภาพเรื่องบางอย่างกังวลใจคิดมากอยู่นะมันจะคิดไปก่อนคิดสระตะไปก่อน
อือฮึ
ก็สมมติว่านัดคุณหมอไว้อาทิตย์นี้นะคะก็เลื่อนเป็นปลายเดือนก็ได้นะคะ
นะ เลื่อน ทำฟอร์มเลื่อนไปก่อนเป็นอย่างนี้แล้วก็ชาวลัคนาสถิตมังกรทั้งหมดไม่ว่าชายหรือหญิง ให้ระมัดระวังปัญหาที่มาจากเพศหญิง อันนี้นะปัญหาที่มาจากเพศหญิงนะให้ระมัดระวัง คนเกิดวันอาทิตย์ นะวันอาทิตย์นะอันนี้นี่พี่หน่อยก็ด้วยนะนี่
ไม่
ไม่ก็วันเสาร์ไง
ตนุมันตนุเสาร์
ตนุเศษเป็นพระเสาร์ไง ระวังปัญหาจากเพศหญิง
อืม
คนหมั่นไส้ก็ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะหมั่นไส้ไงผู้ชายไม่ค่อยหมั่นไส้หรอก
หมุนไส้
คนวันอาทิตย์ลัคนาสถิตสิงห์นะครับเรียกว่า มีความโดดเด่นในสัปดาห์นี้สบายใจได้นะครับมีเพื่อนฝูงเกื้อกูลนะได้รับเงินได้ใช้เงินได้สังสรรค์
ค่ะ
ครับ
โอ้ยอิจฉา
ได้พบปะเพื่อนเก่า
อิจฉาเลยนะเนี่ย
โอ้ดีสบายไง ถือว่าสบายสบายนะ อ้าว คนวันพุธกลางคืนผมมีคำแนะนำอย่างนี้เลยพุธกลางคืนเจ้าตัวเป็นพระราหู
ค่ะ
เรียกว่าพ้นช่วงการย้ายราศี ในสัปดาห์นี้นะครับท่านจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานคำว่าโชคเนี่ยไม่จำเป็นต้องตัวเลขอย่างเดียวนะ
อ่า
ครับ
เพราะคำว่าโชคอย่างที่บอกไง มีโชคจากการงาน
อาจจะแบบว่าได้งานแบบฟลุก
ได้อะไรหรือว่ามีโชคจากพ่อแม่พี่น้องรู้สึกอุ้ยโชคดีจังเลยเขามาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยนะ
เหมื อนผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูก็ถือว่ามีโชคเหมือนกันนะ
นั่นคือคำว่าโชคที่ผมหมายถึงฉะนั้น
อืม
ถ้าใครกำลังมีความกังวลใดๆท่านไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นที่ทำงานจะเป็นที่บ้านนะโรงเรียนโรงงานขอมันทุกที่เลย ขอมันทุกที่เลยไงเอามันส่งกำลังเราก็ใช้ประโยชน์
อันนี้ราศีเลยนะคะอาจารย์
อันนี้คือพุธกลางคืน
อ๋อพระราหู
พุธกลางคืนราศีกุมไง
งั้นวันที่13นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ
มาขอพรไหว้ครูหลวงปู่เทพโลกอุดร
ค่ะ
นะใครที่เพิ่งชมเทปนี้นะครับที่สถาบันพลังพุทธานุภาพของเราก็มีจัดงานไหว้ครู
ค่ะ
บูชาครูบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับที่ซอยนวมินทร์98ในวันที่13ตุลา
วันนี้ได้3เด้งนะวันที่13นะคะ
ใครว่างนะ ท่านก็มาเลยมาตัวเปล่าโอเคไหมมาตัวเปล่าแต่ต้องลงทะเบียนก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยว
แอดโอเพ่นดาวนะ
มาตัวเปล่าเดี๋ยวตกใจใส่เสื้อผ้ามาด้วยนะคะ
ใส่ชุดขาวใส่ชุดขาว
เดี๋ยวมาตัวเปล่า
อ่า แต่งกายชุดขาว
เตรียมบางคนแบบว่ามีบางคนอยู่ที่บ้านใส่อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวมาถึงที่นี่ก็ให้เป็นชุดขาวนะคะ
ใส่ชุดขาว เรียกว่าเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับเรียกว่าเป็นการฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่เทพโลกอุดร
อืม ค่ะ
อย่างเป็นทางการโอเคไหมครับอันนี้นะอย่างเป็นทางการในวันที่13ตุลาคม
อ่า ครับ
นะ13ตุลาคมเนี่ยให้ท่านมากันแล้วก็ติดต่อกันที่ LINE แอดโอเพ่นดาวใครอยากจะมาถามเรื่องสถานที่จอดรถเรื่องอะไรทางการนี้ใครอยากจะร่วมบุญนะจะเป็นโรงทานอาหารขนมผลไม้นะหรือร่วมบุญดอกไม้จัดบูชาครูเพราะว่าผมจะเตรียมดอกบัวพานธูปเทียนแพ
ค่ะ
ดอกมะลิอะไรต่างๆเนี่ยที่ผมจะเตรียมใครที่อยากจะมีส่วนร่วม
ครับ
นะจะแรงกายแรงใจแรงปัจจัยได้หมดท่านก็ติดต่อมาได้นะครับที่
ได้หมดเลยนะ
@opendown นะ แล้วก็เรามี บุญกฐิน
อันนี้พลาดไม่ได้เหมือนกัน
นะ เดือนนี้นะบุญกฐินใหญ่เดี๋ยวใคร
เดือนนี้มหาบุญ
ติดตามกันให้ดีเพราะว่า ผมแนะนำ3งานใครที่มี เวลานะผมจะบอกความลับให้ ใครที่ร่วมบุญกฐิน3งานในระยะเวลา30วันตามที่พระเจ้าบอกคือตั้งแต่ออกพรรษานับไป30วันนะ
ค่ะ
ใครร่วมได้3งานเนี่ยนะ ชีวิตพลิกเลยนะ
ครับ
พลิกแบบ อย่างนี้เลยผมก็แนะนำวันที่11 คือวัดป่าเจริญราษฎร์ผมไปรับเป็นประธานมา1กอง
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มี โรงทานด้วย
แล้วก็มีลงทานด้วยนะคะ
นี่คือวันที่11นะ
วันที่11
เสร็จแล้ววันที่
10 24
24
24คือวัดหนองไม้แก่น
ค่ะ
ที่วัดนี้นะ ยังไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างไม่มีพื้นอะไรเงี้ยไม่มีสีไม่มีเครื่องอะไรต่างๆข้างในในโบสถ์นะ
มีแค่หลังคา
มีหลังคาเสาตอนนี้แล้วก็
อย่างเดียวนะคะ
มีกำแพงนิดนึง
เขาเรียกว่าโครงใช่ไหมคะแค่ขึ้นโครงนะคะ
มีโครงและมีโครง ผมจะเดินทางกันอย่างนี้นะวันที่24พอเดินทางไปใช่ไหมก็ร่วมบุญกันร่วมบุญกฐินประมาณสัก10 โมง เสร็จปุ๊บช่วงบ่ายๆผมจะเดินทางขึ้นถ้ำบัวแดง ไปถวายพระป่าสามัคคีหลวงปู่เทพโลกอุดร
ครับ
นะ เสร็จแล้วจะนอนค้างที่ถ้ำ1 คืน
ค่ะ
และเช้าวันที่25จะเป็นกฐินของวัดถ้ำบัวแดง
ซึ่งติดกันนะคะแต่อยู่ข้างล่าง
เดินลงมา
ท่านจะได้3 กฐิน
นะคะใช่
ตามตำราเลย
ที่ จังหวัดเดียวด้วย
3 กฐินใน30 วัน
ค่ะ
ชีวิตจะเปลี่ยนพลิกปุ๊บเลยอย่างนี้เลยพลิกชะตาพลิกชะตาเดี๋ยวจะค่อยเล่ารายละเอียดอีกทีอันนี้เล่าในเทปแค่นี้ก่อนนะใครอยากร่วมบุญกฐินร่วมบุญไหว้ครูท่านแอดโอเพ่นดาวเข้ามาพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ ก็เรื่องปัจจัยนะคะก็คือตามกำลังศรัทธานะคะ
ตามกำลังศรัทธา
บางท่านมีน้อยก็ทำน้อยบางท่านคือไม่มีปัจจัยก็สามารถเอาแรงมาช่วยเราเพราะว่าเรามีโรงทานด้วยนะอาจารย์ค่ะก็มาช่วยกันแจกนะคะ
เอาไปลงถามมาช่วยกันแจกมายืนแจก แป๊บเดียวหมด
ตอนนี้เรามีแล้วนะคะก็คือตอนนี้เรามองไว้หลายที่แล้วโรงทาน
เราเตรียมไว้ประมาณตอนนี้เตรียมไว้ประมาณ200ชุด
ค่ะ หรือว่าท่านใดนะคะที่ทำกับข้าวอร่อยเอามาแค่หม้อเล็กๆยกมาก็ได้นะ
ยกมาก็ได้ยกมา
มาร่วมกันครับ
คะ
ผลไม้มันถุงหนึ่งก็ยังได้อะไรได้หมดเลยนะได้หมดเลยทุกอย่างคือตามเจตนา
ใช่ ได้ ค่ะ
จิตน้อมให้ได้ก็พอไม่ใช่ว่าจะต้องบอกว่าโอ้ทำบุญ 50,000 ทำบุญ 70,000 ทำบุญเลย
เอาไม่ต้องค่ะ
ไม่มีนะ10 บาทก็ได้สมมติท่านบอกอยากร่วม3กฐินกฐินละ10 บาท
อืม
มันอยู่ที่จิตน้อมไปให้ได้ว่าเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนะอันนี้พูดในเทปดวงประจำสัปดาห์ไปก่อนเอาวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันมาตลอดนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมและทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมไปพูดคุยกันใน LINE Square นะคะหรือว่า Open Chat นั่นเองนะคะก็จะได้พูดคุยเรื่องธรรมะนะคะแล้วก็เรื่องธุรกิจหรือว่าท่านที่จะสอบถามเรื่องงานบุญงานกฐินนะคะก็สามารถเข้าไปสอบถามที่ LINE Square ได้แล้วก็พูดคุยกับอาจารย์เรื่องธรรมะตั้งแต่ทุกวันนะคะมีทุกวันก็คืออาจารย์จะเข้าไปสอบอารมณ์เรื่องธรรมะเรื่องการนั่งสมาธินะคะก็สามารถเข้าไปได้ค่ะเดี๋ยวลิงก์นะคะเราจะแปะไว้ที่คลิปนะคะใต้คลิปนี้นะคะ
แต่เข้าไปแล้วไม่ถามดวงนะ
ค่ะ
ดวงให้มาถามฟรีในวันเสาร์ทุกวันเสาร์
ถามได้ทุกอย่างยกเว้นนะคะเรื่องลัคนาแล้วก็เรื่องดูดวงนะ
ยกเว้นถามดวง นะโอเคก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ